วิญญาณหลอน ภูมิใจนำเสนอ พระอุ้มหมา แม่ชีอุ้มแมว ในคืนที่พระจันทร์ส่องแสงเต็มดวง ทองชายผู้น่ารักและฉลาด นั่งอ่านหนังสือใต้ไฟจากแสงตะเกียง ไฟแสงสีเหลืองอ่อนกระทบกับหนังสือ พอได้เห็นตัวหนังสือลางๆ อยู่บนบ้านไม้หลังเก่า ชั้นสอง ชั้นล่างเป็นลานโล่ง ตั้งอยู่ใกล้ป่าท้ายหมู่บ้าน ในขณะที่ทองจมอยู่กับเรื่องราวในหนังสือ ทองได้ยินเสียงกระซิบที่เงียบงัน และรู้สึกถึงความเย็นชา เข้ามาในโสตประสาทหูเบาๆ มาเล่นกัน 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 ทอง เสียงใครนะมาชวนเล่นกลางค่ำกลางคืน ทองแหงนหน้ามองขึ้นไปบนหน้าต่าง พบว่ามีร่างสองร่างลอยอยู่ บริเวณหน้าต่างของห้องทอง ร่างหนึ่งเป็นชายหัวโล้นห่มผ้าเหลือง อุ้มหมาสีดำ อีกร่างหนึ่งเป็นหญิงหัวโล้นห่มผ้าสีขาว อุ้มแมวสีขาว ทั้งสองมีลักษณะเหมือนผี ดวงตาของเขาว่างเปล่าและเย็นชา ทองรู้สึกถึงความหวาดกลัว แต่ก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือตะโกนขอความช่วยเหลือได้ ทอง เราเป็นอะไรนะ ขยับไม่ได้เลย ขณะที่ร่างผีทั้งสอง เริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้อย่างช้าๆ อยู่ๆก็มีแสงปรากฏขึ้นข้างหลังทอง ทอง อะไรอีกวะเนี่ย สิ่งที่ปรากฏคือร่างของตาและยาย ผู้ซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้ว ทองก็เคยเห็นแต่ในรูปที่ฝาบ้าน ร่างของตายายปรากฏขึ้นอย่างสง่างาม มือของตาถือไม้เท้าโบราณที่เปล่งแสงสว่าง อย่างไสว อย่ากลัวเลยหลานรักของตา วิญญาณของตาและยายกระซิบ ขณะที่ตายกไม้เท้าขึ้น แสงจากไม้เท้านั้นสว่างขึ้น และพุ่งไปใส่ร่างผีทั้งสองอย่างแรง ทำให้ผีพระผีแม่ชี หมาแมวกระโดดกระเจิดกระเจิงกันไป โอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะแก พระกล่าว ทองรู้สึกโล่งอกที่มีตากับยายมาช่วย และร่างของตากับยายก็หายไป ทองค่อยๆขยับได้ และมีอาการคล้ายหลับคล้ายตื่น เราฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ย น่ากลัวจริงๆ เคยได้ยิน แต่คนอื่นเล่า ไม่นึกว่าจะเจอกับตัวเอง หลังจากที่วิญญาณของตาและยายปกป้องทอง จากพระอุ้มหมาและชีอุ้มแมว ทองเริ่มสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของผีทั้งสอง และในหมู่บ้านก็มีคนบอกเล่าเรื่องราวของผี พระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวอยู่บ่อยขึ้น มีทั้งคนที่เสียชีวิตและเจอจนจับไข้ ทองตัดสินใจหาข้อมูลเรื่องราวของพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมว ทอง พระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวเป็นใครนะ ทำไมต้องมาหลอก ทำไมต้องมาหลอนอย่างนี้ ทองได้ติดตามหาหมู่บ้านต้นเรื่อง จนมาพบหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกล ที่ชาวบ้านเล่าเรื่องราวของพระสงฆ์และแม่ชีที่เคยช่วยเหลือสัตว์จรจัดและทำดีต่อผู้คน ช่วยไล่ผี ช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านและทั่วไป แต่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นผีชาวบ้าน แต่ก่อนก็มีพระและแม่ชีนี่แหละที่ช่วยเหลือชีวิตชาวบ้านและสัตว์จรแถวนี้ พระสงฆ์และแม่ชีได้ถูกคำสาปให้กลายเป็นผี และถูกใส่ร้ายว่าเป็นพระทำคุณไสยเวทมนต์สายดำ ทองรู้สึกสงสารและตัดสินใจช่วย ทองได้ไปพบกับอาจารย์แดง ผู้เก่งเรื่องคาถาอาคม ทองขอเรียนวิชาทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของผีพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมว ให้ได้รับอิสระทอง รับข้าเป็นลูกศิษย์ด้วยเถอะครับอาจารย์ อาจารย์แดง มันยากนะ จะเรียนวิชาอาคมนะ ทอง ข้ายินดี ข้าอยากช่วยคนและอยากช่วยวิญญาณของพระและแม่ชี หลังจากเรียนรู้วิชาอาคมจากอาจารย์แดงแล้ว ทองและอาจารย์แดงจัดทำวิธีปล่อยวิญญาณที่บริเวณหลุมฝังศพของพระอุ้มหมาและแม่ชีอุ้มแมว โดยการตึงสายสิญจน์ให้เป็นสี่เหลี่ยม เพื่อเป็นเขตอาคม ไม่ให้ผีเข้ามาได้ อาจารย์แดง ทองขึงสายสิญจน์เป็นสี่เหลี่ยม และห้ามออกนอกสายสิญจน์เด็ดขาด จนกว่าวิธีจะเสร็จ เข้าใจนะ ทอง ครับอาจารย์ อาจารย์แดงได้บอกทองให้บอกผู้ใหญ่บ้านและคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ห้ามออกจากบ้านในคืนนี้ ทอง ผู้ใหญ่บ้านครับ บอกทุกคนให้อยู่แต่ในบ้านนะครับ อย่าออกจากบ้านจนกว่า คืนนี้จะผ่านพ้นไปนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ครับผม มีอะไรขาดเหลือก็บอกนะครับ คืนที่มีจันทร์เต็มดวง ส่องสว่างไสว เห็นบรรยากาศได้ชัดเจน เมื่อได้เวลา 2 ทุ่มเศษ อากาศหนาวก็เริ่มเคลื่อนมา มีลมอ่อนๆพัดลอดสายสิญจน์เข้ามา ให้ทองได้สั่นสะท้าน อาจารย์แดงใช้คาถาอาคมและเวทมนต์สะกด ทำให้วิญญาณของพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวปรากฏตัว พระเจ้าเรียกข้ามาทำไม ชี เจ้าอยากตายหรือยังไง ทั้งผีพระอุ้มหมาและแม่ชีอุ้มแมว ตรงเข้าจะทำร้ายอาจารย์แดงและทอง แต่พอลอยมากระทบสายสิญจน์ก็กระเด็นออกไป พร้อมกับกรีดร้องอย่างเจ็บปวด อาจารย์แดง ไอ้ทอง นี่มันใช่พระคนเดียวกันไหมวะ ทำไมอุ้มหมี เฮ้ย ข้าหยิบมาผิดตัว เดี๋ยวข้าหยิบมาใหม่ อาจารย์แดง ข้าจะช่วยปลดปล่อยท่านทั้งสอง ข้ารู้ว่าท่านไม่ได้ทำผิด พระ ข้าไม่ผิด คนที่ทำข้ามันผิด แต่ข้าก็กำจัดมันแล้ว อ่ะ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 ชี ใช่ ข้ากำจัดจะหมดแล้ว ทอง ท่านอย่าฆ่าคนอีกเลยนะครับ พระ เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาห้ามข้า คนที่ทำข้าเป็นอย่างนี้ มันไม่ได้สงสารข้าและชีเลย มันสร้างเรื่องเพื่อมาหลอกเอาเงินชาวบ้าน มันโยนความผิดมาให้ข้าและชี มีไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ มันคือหมอผีบรรลือ ที่ข้าส่งมันไปลงนรกแล้ว <laughs> อาจารย์แดง ให้มันจบไปเถอะนะ ท่านก็จะได้ไปผุดไปเกิด พระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมว ก็ลอยเข้ามาอีกครั้ง หมายจะเอาชีวิตทองและอาจารย์แดง พอมาถึงสายสิญจน์ก็เป็นอันกระเด็นออกไปอีก พระ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะมาช่วยข้าและชี ทอง ข้าจะมาช่วยท่านจริงๆ ท่านจำวิญญาณตายายที่ใช้ไม้เท้าไล่ท่านได้ไหม ก่อนที่ท่านจะจากไป ท่านได้กำชับให้ข้ามาช่วยท่าน ท่านเป็นคนดี วิญญาณตายายเคยมาเป็นโยมอุปถากที่วัดสมัยที่ท่านเป็นพระและชี และทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดี พระ ข้าจำได้ อาจารย์แดง ถ้าต้องการหลุดพ้นจากการเป็นผี ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ชี ข้าไม่อยากเป็นผีแล้ว มันทรมานเหลือเกิน ต้องทำยังไงต่อ อาจารย์แดง ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวข้าจะใช้คาถาช่วย ให้ท่านทั้งสองได้หลุดพ้นเอง หลังจากทำความเข้าใจกันแล้ว อาจารย์แดงก็ให้ทองผู้เป็นลูกศิษย์ปักธูป9ดอก และร่ายคาถาออกมา ท้องฟ้าจากที่สว่างด้วยแสงจันทร์ พลันมืดลงด้วยเมฆหมอก และเกิดเป็นแสงสว่างปรากฏขึ้นรอบตัว ผีพระอุ้มหมาและแม่ชีอุ้มแมว วิญญาณของพระสงฆ์และแม่ชี ยิ้มอย่างสงบและหายไปในแสงสว่างนั้น พระและชี ขอบคุณท่านมาก ทองรู้สึกโล่งใจและภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำ ตอนเช้า หมู่บ้านนั้นก็กลับมาเป็นสถานที่แห่งความสงบอีกครั้ง หลังจากปลดปล่อยวิญญาณของพระสงฆ์และแม่ชี อย่างสำเร็จ พระอาจารย์แดงและทองได้รับความเคารพและชื่นชมจากชาวบ้าน ทองตัดสินใจร่ำเรียน ศึกษาวิชาอาคมกับอาจารย์แดงอย่างจริงจัง และออกเดินทางไปยังหมู่บ้านอื่นๆเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการ ทองเข้าใจว่าชีวิตของทองไม่ได้จำกัดอยู่แค่หมู่บ้านนี้ และทองมีภารกิจที่จะทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวิญญาณหลอน หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากมีข้อเสนอแนะ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ